น่าได้
ค่ะ พระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
จ้า
ค่ะ พอดีมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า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 
ค่ะ ค่ะ เป็นบุญของทางช่องด้วยเจ้าค่ะ
จ้า น่าเอานะ
ค่ะ ลูกศิษย์ตามที่มาพระอาจารย์บอกว่าจะมาทิ้งไปให้เป็นเลขศูนย์ความทุกข์ความยากความลำบากเนาะอาจารย์เนาะ
เที่ย จ้า
ค่ะ
เรามาหมดที่นี่แต่ชีวิตเราก็จะผ่านไปผ่านนี้ให้ได้ผ่านนี้เดี๋ยวทุกข์ก็มาทางนั้นลำบากก็มาทางนั้นเสียแต่เดี๋ยวก็ดีขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เอา โชคดีไป
ค่ะ พระอาจารย์คะที่พระอาจารย์ตั้งแต่อยู่วัดนี้กี่พรรษาแล้วเจ้าคะ
8 พรรษา
8 พรรษา
ก็เดี๋ยวของอาจารย์หมดในไฟฟ้าเห็นไหมนะไฟฟ้าสีของอาจารย์นั้น
ตั้งแต่ ค่ะ ค่ะ ช่วยคนมานับต่อนับแล้วนะจ๊ะ
นับมาถ้วนไม่ถ้วนแล้ว
ค่ะ
ต้นหมอดูเห็นไหมหมอดูแอนนี่รู้จักแอนนี่
อ๋อ
ลูกศิษย์อาจารย์ทั้งนั้นนะ
ค่ะโอ้ค่ะแต่ละคนถ้ามาถึง
นั่นน่ะแอนนี่ก็มาช่วยมา ทุกมาทางนั้นทุกมาทางนั้นร้องไห้เป็นทางนั้น
ค่ะ
ว่าตอนนี้น้ำตามาแห้งที่นี่
ค่ะ น้ำตาจะหมดก็ตรงนี้แหละเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ ได้
ค่ะ
ตรงนี้น้ำตาตกตรงนี้ตรงนี้ทุกมาทางนั้น
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาเราจะมาแห้งที่นี่
ค่ะ แล้วประทับ
ข้าวยังข้าวยัง
<laughs>
จ้าจ้าจ้า
แล้วประทับใจสุดๆนะพระอาจารย์เนาะคนไหนตกทุกข์ได้ยากมาวัดพระอาจารย์นี่มีข้าวกิน
มาทางนั้น ฮะ เดี๋ยวมานั่งก่อนมานั่งก่อนเดี๋ยวอาจารย์มานั่งนี่มานั่งนี่อาจารย์
<laughs>
เดี๋ยวอาจารย์จะนั่งเดี๋ยวเราไปไหนจะนั่งอยู่ตรงนี้นั่งก่อนนี่
ค่ะ
เดี๋ยวจะนั่งก่อนจะไปไหนจะไปไหน
ค่ะ
นั่น
พระอาจารย์คะ
อยู่แถวไหนอ่ะอยู่แถวไหน
ลูก อยู่อุดรค่ะอุดรธานีเดินทางมากัน3
เอาดอนเอา
คนกับแม่ชีกับลูกสาวเจ้าค่ะ
นี่อุดรต้องรู้จักคนอุ
ค่ะ ค่ะ
นี่เรามันตายเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าทุกวันหายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้ว
เราวันตายเนี่ยเราวันตายเนี่ยนี่คนเนี่ย
นะ ค่ะ ค่ะ
นี่คนมันตายเนี่ยเห็นไหมคนมันตายแล้ว
รอวันตาย
เราวันตายเนี่ย
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ค่ะ ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้ว
อยู่อุดรใช่ไหมคะเนี่ย
เนี่ยอันนี้อยู่ไอ้นครพนม
อ๋อ นครพนมค่ะ
จ้า นะ
พี่เขาให้มาถ่ายรูปให้ฉันเนี่ยเขาจะไปตั้งโทรศัพท์
อืม ค่ะ
นั่นไป
ค่ะ
แค่นี้
อ๋อ ก็เป็นบุญของทางค่ะ
เป็นบุญเนี่ย
ทางพรพารวยด้วยค่ะ
จ้าพรพารวย
ค่ะอาจารย์ค่ะ
พอมาเรียโอกาสแน่ก็นั่น
ค่ะ ที่ได้มารู้จัก
เรารู้จักที่นี่
ครูบาอาจารย์เก่งๆเนาะค่ะที่เราจะได้น้ำตาก็จะหยุดร่วงก็ตรงนี้แหละค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าน้ำหยุดที่นี่ ทุกข์มามากลำบากกันมามาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเรื่องนั้นเราไม่มีมารบารมีไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ
มีมารกันมาทางนั้นทุกข์กันทางนั้น
อ๋อ ค่ะ สู้มา เห็นว่ามารรู้สึกมารจะขวางคอตัวใหญ่ด้วยอาจารย์ค่ะ
เหมือนกันทางนั้นเหมือนกันหมดไม่มี
เหมือนตอนนี้กำลังสร้างศาลา เพิ่งจะได้แต่เสาอาจารย์ค่ะหลังคายังไม่ได้เจ้าค่ะ
สร้างไป เราก็นั่นไปอธิษฐานไป
ค่ะ
สิ่งดีก็มันเราผ่านกรรมฐานที่ปากมันก็ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะอ๋อ
ที่เราทุกข์มาจนเดี๋ยวว่านั่น
ค่ะถ้าเราผ่านกรรมฐานปากเราก็จะวาจาศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมจ๊ะ
เราก็ได้ ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เราก็อย่างนั้นเราวาจาศักดิ์สิทธิ์ดูคบคนก็ดูที่หน้าซื้อผ้าให้ดูที่เนื้อ
ค่ะ ค่ะ ซื้อผ้าให้ดูที่เนื้อ
ดูที่เนื้อเนื้อมันดีหรือไม่ดีจะออกแล้วเสียสตังค์จะมันคุ้มค่าสตังค์ไหม
ค่ะ
นั่นนะคบคนให้ดูที่หน้าซื้อผ้าให้ดูที่เนื้อ
ค่ะ พระ ค่ะเนาะอาจารย์เนาะโอ้พอดีเจอมันตอนแรกว่าจะเดินทางมากับ ฤาษีต้อมที่
อ๋อ
ฤาษีต้อมจะมากฐิน แต่ทีนี้เจอมารตัวใหญ่ ก็เลยอยู่ไม่ได้ต้องมาก่อนเจ้าค่ะ
แล้ว บอกถามมาที่แล้วสีต้อมอาจารย์กรนะเขาก็รู้
<laughs> ค่ะอันนี้พระอาจารย์กรใช่ไหมคะชื่อพระอาจารย์กรค่ะโอ้สาธุเป็นบุญของลูกของหลาน
จ้า นั่นน่ะ ไอ้ อุดรก็ไปรู้จักทาง อาจารย์ ว่าอะไรมันใช่อะไรกาฬสินธุ์อาจารย์บุญมีอะไรนั่น
ค่ะ อ๋อ
ไปคืนนี้เลยใช่ไหม เราเรียกว่า นั่นเราที่คนก็อยู่ทำไงก็ได้ดีท่านเนี่ยรับมันก็เราโยมนะบุญเก่ามันเยอะโยมไม่สังเกตตัวเองนะ เวลาวันไหนเงินขาดนะ เดี๋ยวมันมาจะให้มีมาให้เราใช้ แต่ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะนะ
ว่าหนูไม่เคยจม
ก็ใช่ไม่เคยจมบุญใช่ไม่จมบุญแต่ละบุญเก่าเราเยอะแต่ให้ใช้ไม่เยอะพอประมาณเดี๋ยวชีวิตเราจะดีขึ้น ก็ทำสมาธินั่งสมาธิไปนะ ไป
หนูไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ
ก็ใช่ไม่นั่งสมาธิเนี่ยก็นี่มันถึงไม่ได้กลับเอาเรามาแล้วมาใช้เนี่ยเวลาก็ขอครูบาอาจารย์คนเนี้ยแล้วสิ่งนี้ก็จะเข้ามาหาเรา เข้ามาหาเรา ก็ไม่นานหรอกเราก็นั่นไปนั่น โอ้โหทั้ง10 ปีไม่ตายไม่ถึงไม่นานไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวก็จะมาใช่เราใช้เอง เราลองขี้ที่มันใช่ ลองขี้ออกมาดิ ไม่ใช่ขี้ออกมาที่จะรู้ว่าจะถามได้บอกว่าเขาวันหลังจะถามให้ถูก ลองขี้ออกมาที่เขาเหยียดขาได้ไหมลองดูดิ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังเลย ขี้ออกมาเลย
จ้ะ จ้ะ
เอาไปไปขี้อย่างนู้นไปขี้อย่างนู้นไปโดนหน้าเขา
จ้าจ้าโอเคติดต่อมาได้นะจ้าจ้าจ้า ค่ะ
ลองขี้เลยขี้ตรงนั้นน่ะขี้เลยใช่เลยมั้งน่ะใช่เลยมั้ง แหกมาดิ
มาไหว้พระก็ลูกไหว้ปู่ใหญ่แล้วบอกมาหาพระอาจารย์แล้วบอก
ได้ได้เอาช่วงนี้เอาวันหลังเจอกันที่นู่น
เอาพระอาจารย์ก็ลูก เอาวะเอาให้พระอาจารย์
พ่อสมชายสอนง่าย พ่อสมชายสอนง่ายช่วยลูกด้วยนะขอให้ลูกพบแต่ความสุขความเจริญนะ
ยังเข้าไปอีกได้หรอก
ช่วยหนูเจอคนลูกขอให้ทำงานกิจการดีๆอะไรเขาบอกไปเลยนะขอให้เจอแต่คนดีๆขอเจ้านะเสียชีวิตเนี่ยแล้วเราเปลี่ยนมาก็เสร็จแล้วก็โสยติธรรมโมในข้างหลังนี่นะท่องทุกวัน เวลาทองไปเจ้าที่ทางปู่โสมพ่อทรัพย์ที่บ้านข้าพเจ้า ช่วยลูกด้วยตอนนี้ลูกทุกข์มากเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็โสยติธรรมโมทุกครั้งไปไหนก็ช่างท่องโสยติธรรมโมก็ไปขอข้าพเจ้า เนี่ยจะเป็นไปเนี่ยแล้วเราจะดีขึ้น ชีวิตเราอย่างนี้เนี่ยทุกข์มาอย่างนั้นเนี่ยเลขศูนย์เราหมดวันนี้เนี่ย เลขศูนย์ที่เราทุกข์ลำบากมาวันนี้หมดวันนี้ หมดวันนี้ไม่ได้มาอีกแล้วมันได้มาอยู่กับเราแล้ว เลขศูนย์เราจะทิ้งไปแล้วก็บุญบารมีเราก็จำเอาไว้นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ดีขึ้น ชีวิตเราครบ เดี๋ยวจะสิ่งดีก็นั่นมาเดี๋ยวก็เด็กที่นั่นมาเดี๋ยวเราดีๆ เราไม่นับตั้งแต่นี้ก็ใช้ปัญญาเอานะ อะไรลูก อะไรเราจะพบ อ๋อ
สาธุ
นี่นะนั่นไป ลืมอาจารย์ลืมให้ถ่ายรูปเอาไว้ ถ้าก่อนที่เข้าโมถ่ายรูปเอาไว้หน้าเราจะออร่ามาอย่างนี้จะใส มันจะดำทีแรกมันดำมากแต่นี่มันจะดีหน้าตาออร่าไม่เหมือนกับมันตอนนั้นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นชีวิตอะไรอย่างนั้นนะจำไว้ครูบาอาจารย์เราเนี่ยเก็บไว้ใช้ไปไหนก็มีนั่น นั่นแหละนั่นไป อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่อุดรค่ะปู่
อุดร
อุดรมาด้วยกันค่ะปู่มาด้วยกันกับแม่ชีค่ะ
โอกาสหน้า
ค่ะ
อาจารย์นะ อาจารย์หน้าเดี๋ยวโอกาสหน้าก็ไปอาจารย์ก็สร้างวัดไปเรื่อย
ค่ะ
สร้างวัดไปเรื่อยเดี๋ยวโอกาสหน้าน่ะมีอะไรก็นั่น มีอะไรก็จดเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ไว้มีอะไรก็ไม่ใช่นั่นมาได้
ค่ะ
นั่นแหละเนี่ยนั่นแหละมีอะไรก็อย่างนั้นนะอาจารย์ก็อย่างนี้นะเห็นแล้วลูกศิษย์อาจารย์มาจาก เป็นหมดเป็น
ยังไปเอาเครื่องเข้ามาไปหลบยังไปเอาเครื่องมาพอแม่ชีสัมผัส
แล้วก็อย่างนี้อย่างนั้นนะโยมค่อยๆสร้างไป
ค่ะ
บุญบารมีจะไปเดินไว
ค่ะ
เดินไวหกล้มมันจะลุกลากยาก
จ้ะ
ค่อยๆนั่นไป
ค่ะ
เสร็จย่างเสร็จไปนะไปตั้งโอกาสไปหาอาจารย์ใหม่โน่นไปโน่นไป กราบมีกราบพ่อก่อน นั่นแหละเราอย่างนี้นะโยมก็อย่างนี้นะนั่นไป
ค่ะ
เรามันเจอมาร
ค่ะ
เดี๋ยวมารเนี่ยจำมันไม่ด่าจะไปด่าใครนะ
อ๋อ
จะด่าใคร
ค่ะ
เพราะว่า อย่างที่บอกเนี่ยอาจารย์บุญมีเนี่ยมันไม่ยังไม่สูงเท่าไหร่ โยมใหม่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวโยมจะเห็น
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะนั่นไป
ค่ะ
เขาว่าหน้าเขาจะดำนะหน้าตาเขาดำหน้าเหมือนไม่ออร่าเหมือนโยม หน้าเขาจะดำแต่จำไว้
ค่ะ
หน้าดำดำเป็นผี
ค่ะสา
หน้าดำจำไว้หน้าเราหน้าเรามีออร่าออกมา
ค่ะ
เราจะสู้ เราสังเกตใครก็ต้อง มาเนี่ยมาเนี่ยหาอาจารย์เนี่ยนั่น
ถ่ายรูปนะครับ
มา เดี๋ยวอาจารย์ผม
ชักภาพยังไงนะ นี่ไงถ่ายมุมเนี้ย
มา จะบัง ไอ้นี่ เอามาถ่ายให้นั่น
มึงยืนน่ะถูกแล้วยืนแล้วถ่ายมุมลงมาจะได้เห็น
ตั้งใจนะขอให้รวยๆกันนะอาจารย์โอกาสหน้าจะเจออาจารย์ไป ได้
64
146
146
3741
3741 0641463741พระอาจารย์
พระอาจารย์กร
พระอาจารย์กร
ได้ จ้าสาธุลูกศิษย์เขาน่าร้องไห้กันมาแต่ก็ไม่นั่นเขาก็มาทุกข์กันมาทั้งนั้นลำบากกันมาทั้งนั้นเราสู้นี่ให้ได้เดี๋ยวชีวิตเราได้พ้น
ค่ะ
อย่าไปติดกันไอ้คนไหนเขาเป็นมารเราก็ยิ้มรับเข้าไป
ค่ะ
ยิ้มเรามันพอยิ้มรับเข้าไปว่าเดี๋ยวมารมันจะยอมเพราะบารมีเราสูงเราจะกดลงอาจารย์ก็เล่นอย่างนี้นะ
จ้ะ
ก็อาจารย์มาถึงลื้อไปหมดที่เห็นไหมล่ะฝีมืออาจารย์หมดเนี่ยก็หยุดเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยคนออกสีออก อาจารย์ให้เนี่ยอาจารย์จะเอาท่านอะไรบอกถามว่าวัดนี่เคยให้อาจารย์สักสลึงนึงไหมมีลูกศิษย์ให้
ค่ะ
มาหมื่นสองแสนก็จะจับให้
ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเราชีวิตเราก็ได้นั่นเราอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่ว่าใคร เราทำคุณแล้วคนไม่ขึ้นอย่าไปช่วยเหลือคนมาก
ค่ะ
เอาข้าวให้หมากินหมายังคิดถึงเรา
ค่ะ
เนี่ยคนเราเนี่ยหมามันคิดถึงเรา
ค่ะ
เราให้เขาข้าวเขากิน ให้ข้าวเขากินมันมีแรงมามันไม่ มันดีกว่าตอนที่เราช่วยเหลือเขาเนี่ย
ค่ะ
ไอตอนที่เลิกช่วยเหลือมันไม่มันดีกันแล้วนะ อ๋อบุญมีเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
มันไม่ใช่ธรรมดามาอยู่นี่ก็ปฏิบัติไปนี่แหละผมก็ไปไม่ไกลแล้ว
ค่ะ
เราสร้างบารมีให้สูงเข้าไว้
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาส มาแยกร่างแปลงร่างเดี๋ยวจะเก่งกว่าเขาอีกก็เห็นบ้านฤาษีเขามาทางนั้นฤาษีตั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
เขามาเขา มาทางนั้นอาจารย์มีโอกาสไปหาผมเนี่ยมันก็อยากจะไปแต่มันไปไม่ได้คนก็ดึงคนนึงดึงคนนึงอาจารย์ไปกรุงเทพ
ค่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไป นั่นไปสู้นี่ให้ได้
ค่ะ
สู้ตรงนี้ให้ได้วันนั้นน่ะเราจะชนะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปเรียนนั่นแหละแต่ไปเรียนอยากให้เรียน แยกไตรลักษณ์มังกายเดี๋ยวชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงพวกนี้เป็นมะเร็งทั้งนั้นแหละพวกนี้เป็นมะเร็งไหนเรียกไปอันนี้ก็ไปเรียนพร้อมอาจารย์มาหมดเรียนไตรลักษณ์เรื่องอะไรพ่ออาจารย์แล้วถึงก็หลังหักเดี๋ยวเขาก็นั่นมาเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยไปเรียน ไตรลักษณ์มังกายให้ได้เดี๋ยวชีวิตเราจะเก่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราต้องใช้บารมีสู้ไอ้พวกเนี้ยเขาเป็นผี
ค่ะ
นั่นแหละมันผีต้องใช้บารมีสู้เดี๋ยวก็นั่นทีเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปเนี่ย เราทุกข์มากแล้วมาเดี๋ยวอะไรจะมีมาช่วยเหลือเรา
ค่ะ
เราหน้าตาจะมีอะไรมาช่วยเหลือเรา
สาธุ
หรือเมื่อเราจิตใจดีทำอะไรดีอยากก็เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
นั่นแน่ เนี่ยไม่ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีหมด
ค่ะ
เราทำหน้าดำมาทำอะไรมันก็ปิดหมดอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดหมดอ่ะ มันก็ไม่ให้แล้ว นั่นแหละแล้วเอานี่จาก
เออค่ะ
อาจารย์วันที่19 อาจารย์ที่19อยู่ที่วัดถ้ำเขาลังไก่นู่น
อ๋อ อ๋อ
อยู่จังหวัดชัยนาท
อ๋อ
แล้วมีอะไรก็โทรหาอาจารย์เผื่ออาจารย์ก็มีเวลาก็ได้ปิดเข้ามา
ค่ะ
นั่นแหละมีโอกาสก็มาเจอกันนั่นแหละ
ค่ะ
ต้อมเนี่ยแกก็โอ้โหแกก็สู้มาหน้าดูเหมือนกันอ่ะแต่แกมาจากไอ้บุญมีนี่แน่
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาจากบุญมีนี่แหละ อยากสามารถ
อืม ถ้าสังเกตดูที่หน้าถ้าหน้าดำนี่ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ผีเลย
ผีเลย แต่อาจารย์ต้อมนี่จะลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก
จะดูนะคนเนี่ยเยอะนั่นแน่เขาก็มาเนี่ยเขาเพิ่งมาเกิดจากที่นี่แหละบารมีเขาเกิดบารมีเขาแยกร่างได้ผมก็จะน่ะ
ใช่ดู ค่ะ
อะไรอาจารย์ต้องบอกว่านั่นน่ะ
ค่ะ
แต่เขายังไม่ให้มาปฏิบัติไม่ไปผีมันปฏิบัติยาก
ค่ะ
พวกผีมันยาก
ค่ะ
ทำอะไรยาก
แล้วก็บอกลูกว่า มึงจะมาเอาอะไรกับกูกูไม่มีศีลกูไม่มีสัจจะเขาบอกอย่างนี้เลย
เขาโกงเขา
ครับ
จิตใจเขาโกงด้วยถึงเป็นพระก็จริงแต่จิตใจไม่เหมือนกัน
ค่ะแต่ตอนนี้คลองไปทั่วปู่คลองแบบไม่รู้จะเป็นพระดีหรือจะเป็นอะไรดีครึ่งครึ่งกลางๆเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่นั่นแหละเขาก็มาจากอาจารย์อาจารย์ก็มาเนี่ยอาจารย์บอกไม่ว่าอาจารย์ก็ไม่ว่าบอกว่า
ค่ะ
ถ้ามาไม่ปฏิบัติแล้วอาจารย์อยู่กับอาจารย์ไม่ได้หรอก
ค่ะ
เราไม่ได้ก็ปล่อยไป
อืมค่ะ
นั่นแหละเราอย่างนั้นแหละเราจำเอาไว้
ค่ะ
บอกซะบอกเลยว่ามีอะไรอาจารย์ก็นั่นแหละ
ค่ะ
เห็นแล้วกันนะอ้อมจะไม่เห็นมาอาจารย์เนี่ยเขาโอ้โหเขาดีนะครอบครัวเขาดีก็อาจารย์อย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็กับพ่อนะตอนไปงานฤาษีโลกของอาจารย์ต้อมก็ไปปู่บุญมีก็ไปรับปากว่าจะมากฐินพร้อมกันแต่พอใกล้วันแล้วบอกกูไม่ไปกูไม่มีสัจจะหรอกอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ ใช่ไม่มีสัจจะเขาเรียกว่าไงได้
ค่ะ ค่ะ
คนเรามันไม่ได้อยู่กับตรงนี้เราอยู่ที่เราสัจจะปากเรานั่นหรือเปล่า
ค่ะ
เราพูดอะไรพูดเราวันนี้มีสัจจะปากเราก็ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เราพูดไม่เป็นมันก็ทำไมมีศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละดูที่หน้าดำปิดกันแล้วแม่คนเรามาปฏิบัติโยมก็เหมือนกันให้ผ่านวันนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
7 วัน 15 วันเนี่ยจะมีอะไรคืบหน้ามาในชีวิตของโยม
สาธุเจ้าค่ะ
7วันในคืบหน้าใครมาจะมีอะไรจะช่วงว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นั่นแหละเราได้เลขได้เบอร์เราฝันมันจะไปบอกกับใคร
ค่ะอ๋อ
ห้ามบอกเดี๋ยวเขาจะได้ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยบางทีก็ไป